ครับผมครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่เป็นผู้ที่สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Eazykare Plant System นะครับผม คลิปนี้นะครับผมอยากจะมาบอกเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างการดูแลต้นไม้นะครับ แบบที่ใช้กันมาแล้วหนึ่งร้อยกว่าปีตั้งแต่ แบบที่ใช้กันมานานนะครับจะเรียกว่าไฮโดรโปนิกนะครับไฮโดรโปนิก กับแบบที่ผมได้ทำอยู่ปัจจุบันนะครับ แบบที่ผมได้ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย นะครับข้อด้อยข้อ แตกต่างมันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงครับตัวนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมล่าสุดนะครับผสมผสานกันระหว่างระบบน้ำหยดแล้วก็แอโรโปนิก นะครับผมซึ่งเป็นระบบต้องบอกว่าใหม่ล่าสุดเอ๊ะทำไมต้องบอกว่าใหม่ล่าสุดแล้วมัน มันดีกว่ากันยังไงนะครับแล้ว เท่าที่เพื่อนเห็นนะครับการดูแลต้นไม้แบบเดิมๆเนี่ยเรา เราทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้หวังผลให้มันมี ผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมนะครับแต่นี่เราพุ่งเป้าว่าจะให้ผลผลิตเราเนี่ย นะครับออกมาให้มันดีที่สุดนะครับดีที่สุดฉะนั้นการดูแลถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกว่า ไอไฮโดรโปนิกกับตัวระบบที่ผมทำอยู่เนี่ยนะครับคุณลักษณะมันแตกต่างกันยังไงนะครับมันแตกต่างยังไงแล้วข้อ ได้เปรียบเสียเปรียบมันเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูนะครับก็แอนิเมชันแบบเดิมสไตล์ผมนะครับผมซึ่งผมก็ทำแอนิเมชันไม่เป็นนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูกัน ครับผมก็เข้ามาดูกันเลยนะครับ คือแบบเดิมเนี่ยไฮโดรโปนิกนะครับก็จะเป็นลักษณะก็คือเป็น โต๊ะนะครับเป็นโต๊ะนะ สูงประมาณเก้าสิบเซน นะครับผมก็มีโต๊ะนะครับ มีขาแบบนี้ นะครับ หนึ่งโต๊ะเนี่ย นะครับ จะมีรางเนี่ยประมาณหกราง นะครับเป็นรางพลาสติกนะครับประมาณหกราง นะครับเป็นรางพลาสติกนะครับประมาณหกรางแล้วก็มีหลุม นะครับมีหลุม ที่เขาใช้ปลูกผักสลัดเห็นไหมฮะ ปลูกผักสลัดที่ว่าเราใช้กินนะฮะสมมติตรงนี้หกแถวเนาะ เขาเรียกว่าหนึ่งโต๊ะนะครับ หนึ่งโต๊ะนะครับ ซึ่งระบบน้ำเนี่ยจะเชื่อมต่อกันหมด นะเชื่อมต่อกันหมดก็คือ อ่าจะมีการ ปั๊มขึ้นนะครับ ปั๊มขึ้นนะครับปั๊มขึ้นจะมีถังถังปุ๋ยอยู่ตรงนี้ นะครับถังปุ๋ยอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ปั๊มขึ้น ปั๊มขึ้นนะครับอ่า P นี่ก็คือปั๊มเนาะ ปั๊มขึ้นนะครับปั๊มขึ้นไปปุ๊บน้ำก็จะไหล ไหลไปตามรางนี้ นะครับไหลไป นะครับเสร็จแล้วก็รวมกัน รวมกันปุ๊บแล้วก็ไหลกลับมา มาเข้า นะครับรวมกันแล้วก็ไหลกลับมามาเข้า โอเคนะครับอันนี้ก็คือระบบไฮโดรโปนิกนะครับซึ่งโดยมีหลักฐานนะครับก็ใช้มาตั้งแต่ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อที่จะ ปลูกพวกเสบียงเนี่ยให้กับกองทัพนะครับแล้วก็มีความแพร่หลายใช้กันเรื่อยมานะครับจนถึงปัจจุบัน นะครับผมต้นทุนตรงนี้ต้องบอกว่าสูง นะครับสูงนะครับไอ้ท่อนท่อนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่า น่าจะเกือบ สองพัน บาทนะครับและหกท่อนเนี่ยก็คือยาวหกเมตรนะครับ อ่าหกเมตรก็คือสามสิบหกเมตรเนาะ อ่าสามสิบหกเมตรเฉพาะท่อนนี้ก็ก็ต้องบอกว่าก็หลายพันบาทแล้วนะครับโอเคอันนี้ อ่า ติดไว้ก่อนนะติดไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบ นะครับอันนี้ระบบของเรา ระบบของเรามีถังหนึ่งใบ นะครับก็คือน้ำบวกปุ๋ย อันนี้น้ำเข้ามา in in water นะฮะ in water นะครับ ก็คือเป็น water นะครับออกไปก็คือ อ่านะ ไปสู่ต้นพืชนะครับ นะไปสู่ต้นไม้ นะครับ ไปสู่ต้นไม้ นะครับโอเคอันนี้ก็เลี้ยงต้นไม้เนาะ แบบนี้นะครับ อันนี้ไปทางนี้นะอันนี้เข้ามาทางนี้นะครับ โอเคมา เอามาเปรียบเทียบกัน นะครับเอามาเปรียบเทียบกันนะครับสองอัน พอเห็นไหม โทษนะ เอามาเปรียบเทียบกันครับ ระหว่าง ไฮโดรโปนิกกับระบบของผม นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่ง เอาเรื่องการทำงานก่อน นะครับ ไฮโดรโปนิกเนี่ยก็คือปั๊มน้ำเนี่ยปั๊มยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าไม่ปั๊มในรางนี้จะแห้ง เพราะว่ารางนี้มันจะเป็น slope นะครับคือมันจะไหลผ่านตลอดเวลาไหลผ่านตลอดเวลา นะครับตัวนี้เนี่ยสิบนาที ต่อวันนะฮะอันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันนะ โอเค นะครับ โอเคเริ่มเห็นข้อแตกต่างแล้วนะ ต่อมาครับผมระบบเดิมไฮโดรโปนิกนะครับ ถ้าเผื่อนะครับ ถ้าเผื่อมันมีเพี้ยนะครับ มากัดตรงนี้ นะครับมากัดตรงนี้ แล้วปล่อยเชื้อเข้าไปเป็นเชื้อปรสิตสักอย่างหนึ่ง ต้นนี้เน่า อีกทั้งหมดเนี่ยเน่าหมดครับ ติดเชื้อหมดเลย เพราะว่าระบบน้ำมันหมุนเวียนนะหมุนเวียน นะครับ หมุนเวียน นะครับ และถ้าอากาศร้อน น้ำในนี้ก็จะร้อนด้วย นะครับก็จะร้อนมาก นะครับก็ต้องหาหลังคามามุงอะไรมามุง นะครับเพราะว่าน้ำที่ออกไปเนี่ย ต้องบอกว่ามันมันบางๆอ่ะมันบางๆพอมันโดนความร้อนเนี่ยกว่าจะผ่านมาถึงสุดเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำมันเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นสูงขึ้น นะครับในช่วงอากาศร้อนก็จะประสบปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรที่ปลูกสลัดในช่วงฤดูร้อน นะครับผมอันนี้ร้อนก็ไม่ดี นะร้อนก็ไม่ดี นะครับ โอเคมาถึงตัวนี้ เรื่องไฟนะครับ ก็สิบนาทีต่อวัน นะครับ สิบนาทีต่อวัน นะครับ ต่อมา เมื่อเอาน้ำเข้ามาผสมปุ๋ยตรงนี้จ่ายออกไป จ่ายออกไปอย่างเดียวครับ จ่ายออกมาอย่างเดียว นะฮะ ก็คือว่าถ้าเกิดต้นนี้เกิดติดเชื้อปรสิต น้ำจ่ายออกมาอย่างเดียวมีโอกาสหมุนกลับไปไหม มันก็จะตายต้นเดียว นะครับมันก็จะตายต้นเดียว นะครับเชื้อก็จะไม่ระบาดไปสู่ต้นอื่นๆนะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆอันนี้ก็โต๊ะก็ไม่ต้องตั้ง รางก็ไม่ต้องซื้อ นะครับก็ซื้อแต่ท่อ พี อี กับหัวน้ำหยดเท่านั้น นะครับผมซึ่งก็ ต้องบอกว่าประหยัดเงินกว่ากันมาก นะครับแล้วก็สามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบมากกว่า นะครับอย่างที่บ้านอย่างเช่นที่บ้านผม นะครับที่บ้านผมนะครับ อ่าก็บ้านผมก็เป็น ทาวน์เฮาส์เนาะก็คือ อ่าแบบนี้นะดูหน้าบ้านเนาะ อ่าอันนี้ข้างบ้านนะครับ อันนี้รั้วนะครับ นะครับรั้วอันนี้ก็คือของข้างบ้านอีกทีหนึ่งเนาะ ของข้างบ้านอีกทีหนึ่ง เนาะ โอเค ผมก็ปลูกอย่างนี้เลยครับ ตึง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  ตึงนะครับแบบนี้เลย นะครับผมก็ปลูกแบบนี้เลยนะครับแล้วคราวนี้มามองด้านข้าง ถ้าผมนั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้อยู่ มองไปข้างหน้า อันนี้ตัวผมนะ ต้นไม้ผมก็ อันนี้ก็เป็น นะ ตู้ปลาก็อยู่ตรงนี้นะตู้ปลาอยู่ตรงนี้ นะตู้ปลานะ ปุ๊บนี่ก็เริ่มมีละต้นไม้ ปุ๊บ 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 ปุ๊บแล้วอันนี้ก็คือแถวมาข้างหลังนะครับ นะ เยอะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ถังน้ำที่เราเอาไว้ปุ๋ยเนาะ ก็จ่ายออกมานี่ครับตรงนี้ผมก็ ทำอีกเป็น เป็นกระถางนะครับกระถางที่พื้นนะครับก็ปลูกอีก นะปลูกพืชสวนครัวกับดาวเรืองเนาะ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ นะครับผมก็นี่แหละผมก็นั่ง ชื่นชมชมเชยนะฮะกับระบบที่ผมได้สร้างขึ้น นะครับก็ลงทุนไม่ได้กี่ตังค์ นะครับไม่ได้กี่ตังค์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือว่า เรื่องของ เวลาเนาะเวลาดูแลก็คือว่าส่งยิ้มให้อย่างเดียว <laughs> นะครับส่งยิ้มให้อย่างเดียวเพื่อที่เราจะได้ เป็นกำลังใจให้ตัวเองอย่างหนึ่งแล้วก็ ให้เราเนี่ย คอยให้เราเนี่ยมีความสดชื่นเพิ่มขึ้นนะครับจากภาวะความเครียดอะไรต่างๆที่เราเจอมาจากงานประจำนะครับทุกๆวัน นะครับผมอันนี้ก็คือข้อดีของ ระบบนะครับก็คือ Eazykare นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนคิดขึ้น ผมก็เลยมี ความสามารถที่จะตั้งชื่อขึ้นด้วยตัวเองนะครับ Eazykare plant นะครับ โอเคนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆครับว่า คุณเนี่ย จะเลือกใช้แบบไหนนะครับที่มันเหมาะกับ บ้านของคุณหรือว่าสวนของคุณนะครับ ครับอย่างนี้เนี่ย ไอตัว ไฮโดรโปนิกนะครับ ใช้ปลูกสลัดได้อย่างเดียว สลัดกับพืชสวนครัวนะครับ นะครับหลักๆเนาะเห็นเขาทำกันนะ ก็มีพวก ขึ้นช่ายนะปลูกได้นะครับแล้วก็ ผักหอมผักชี นะครับพวกสลัดพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เขานิยมกันนะนิยมปลูกกันนะครับ ครับผม แต่ว่าอาจารย์ของผมเนาะ พี่นงเนี่ย พี่นงบางว่าเมลอนฟาร์มเนี่ยครับเขาก็ใช้ระบบนี้ นะครับระบบเดียวกันเนี่ยระบบเดิมเนี่ยแหละ ที่ว่า ใช้กับเมลอนนะครับใช้กับเมลอน นะครับซึ่งก็บอกว่ามันมีเสถียรมากกว่ากัน เรื่องของอุณหภูมิถ้าเกิดว่าร้อนอากาศร้อนเนี่ยครับไอ้ substrate ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า substrate นะที่อยู่ในถังเนี่ย คือวัสดุปลูกเนี่ย นะครับมันก็จะไม่ร้อนตามนะครับไม่ร้อนตามเท่าไหร่เพราะว่ามันปริมาณมันเยอะ นะครับก็พืชก็จะไม่เครียดมาก นะครับไม่เครียดมากนะครับ ก็อย่างอย่างไอตัวไอ ไฮโดรโปนิกเนี่ย นะครับ ไฮโดรโปนิกเนี่ย เวลาอากาศร้อนๆเนี่ย พวกสลัดนี้ถึงกับสลดเลยนะครับเพราะว่ามันน้ำมันร้อน น้ำมันเกือบสี่สิบองศามันร้อนนะครับถึงกับสลดเลย นะครับแต่ของผมนี่ ไม่มีครับไม่มีนะครับไม่มีสลดนะครับยกเว้นกลางคืน นะครับที่เรางดให้น้ำนะครับที่เราไม่ได้ให้น้ำนะครับผมก็โอเคอันนี้ครับก็เป็นความแตกต่างเนาะระหว่างไฮโดรโปนิกกับระบบนี้ ระบบ Eazykare Plant System เนี่ย นะครับผมเป็นข้อแตกต่างกันนะครับผม หนึ่งก็คือเรื่องของ cost นะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายในการติดตั้งระบบ นะครับก็ต้องบอกว่าถูกกว่ากัน นะครับแล้วก็เรื่องของ อความ ยังไงอะ ความเอาใจใส่หรือว่าภาวะเสี่ยงต่อการติดโรคของพืชอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่ามีน้อยมากๆนะครับมีน้อยมากๆมีน้อยจริงๆนะครับน้อยจริงๆนะครับน้อยจริงๆก็คือตั้งแต่ผมทำมาเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อมัน คือนับเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้อะต้นที่มันตายนะ ต้นที่มันตายนะครับต้นที่มันมีปัญหานะครับ นับเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่ามันน้อยนะครับมันน้อยมาก นะครับหนึ่งก็คือว่าเราสะเพร่านะฝังรากมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเอ่อสนิทอย่างเงี้ย มันก็ดูดซึมสารอาหารไม่ค่อยดีแบบเนี้ย หรือว่าเราไปทำอะไรรุนแรงแล้วก็กิ่งก้านมันหักแบบเนี้ย นะครับมันก็ มีบาดเจ็บมีตายกันเป็นเรื่องธรรมดา นะครับผมโอเคครับเพื่อนๆนี้ก็เป็นตอนที่สองนะครับที่ผมมา ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของข้อแตกต่างนะครับระหว่าง ไฮโดรโปนิกนะครับซึ่งใช้มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับกับระบบใหม่นะครับที่เราได้คิดขึ้น นะครับผมก็มีเสถียรภาพนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าเนี่ยแตกต่างกันแบบนี้เอง นะครับผม ครับผมอย่างเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นการอธิบายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของไฮโดรโปนิกกับระบบปัจจุบันนะครับที่ผมได้ใช้อยู่นะครับความแตกต่างกัน นะครับความรู้ตรงนั้นไฮโดรโปนิกเนี่ยใช้มาตั้งแต่ สงครามโลกครั้งที่สองนู่นนะครับซึ่งก็ นะก็สำหรับตอนนั้นก็ต้องบอกว่ามันทันสมัยสุดๆละ นะครับทันสมัยสุดๆแล้วนะครับแต่กับสภาพบ้านเรานะครับถามเลยนะครับเกษตรกรทุกๆคนที่ทำพวกโต๊ะผักไฮโดรโปนิกอยู่นะครับที่ทำพวกสลัดพวกอะไรอยู่นะครับเกือบทุกรายนะครับประสบปัญหาตอนหน้าร้อนนะครับ เกือบทุกรายเลยนะครับตอนหน้าร้อนนะครับแต่อุปกรณ์ชุดนี้นะครับไม่เคยมีปัญหาครับผมเมลอนผมนี่นะครับยิ่งเมษายนนี่โอ้โหผลผลิตนี่งามบานตะไทเลยนะครับดีมากๆนะครับผมโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆเชื่อผมนะครับก็ลองนะครับเข้ามาศึกษาดูนะครับถึงรายละเอียดแล้วก็ ถามเข้ามาว่านะส่งข้อมูลเข้ามาว่า บ้านคุณเป็นอย่างเงี้ย นะครับจะต้องใช้รูปแบบไหนทำแบบไหนฉันต้องการจะทำเป็นธุรกิจฉันต้องการเพียงเพื่อทำให้มันสวยงามนะครับ ฉันทำเพื่อที่จะปลูกดอกไม้เพื่อที่แจกเพื่อนบ้านหรือเอาแค่ดอกไม้ไปไหว้พระก็ ก็แล้วแต่เนาะเราก็ลองเข้ามาคุยกันดู นะครับผม ฝากติดตามข่าวสารนะครับผ่านทางนะครับ Facebook ชัชวัฒน์ราชวิทย์ด้วยนะครับผมจะลงพยายามลงเนื้อหาในนั้นนะครับแล้วก็มีไลฟ์สอนทุกๆสัปดาห์นะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆซึมซับค่อยๆเข้าใจเกี่ยวกับระบบนะครับในการดูแลต้นไม้แบบสมัยใหม่เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ร่วมมือกันนะครับในการนะครับเปลี่ยนแปลงทัศนียภาพของประเทศไทยเนี่ยให้มันสวยงามขึ้นอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับด้วยดอกไม้ด้วยพืชสวนครัวนะครับด้วยไม้ผลหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกๆคนก็มีความเข้าใจและสามารถผลิตนะครับยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะครับให้ความสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมานะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยสนับสนุนให้เรามีต้นทุนเพิ่มด้วยนะครับครับเข้ามาเรียนรู้กับผมครับไม่เพียงความรู้แค่นี้ที่ผมจะให้คุณนะครับผมมีความรู้อีกมากมายที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในเรื่องของการดูแลต้นไม้เรื่องของการทำตลาดต้นไม้นะครับแล้วก็ผลตอบแทนจากการสร้าง Passive Income ร่วมกันนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆครับก็ขอขอบคุณนะครับฝากติดตามกันไปด้วยนะครับสวัสดีครับ